ทักทายสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
ทักทายสบายดีพี่น้องทักทายสบายดีรอบเด็กๆเลยพี่น้องเด้อ พอปันเป็นโทษน้องมุกและ เพราะว่าพากันเข้าสวรรค์มื้อนี้ ลูกบอกว่าอยาก อยากกินเฟรนช์ฟรายแต่ว่าพ่อบ่แว
ขึ้น
บ่แวมินิมาร์ทเนาะ
แล้วก็บ่ซื้อของของสำเร็จรูปมาอีก
แล้วก็บ่บ่ซื้อของสำเร็จรูปมาให้ลูกแต่ต้องซื้อ นี่มา
มันฝรั่งมาเฮ็ดเอาเลย
ฮะ
เอามันฝรั่งมาเฮ็ดเอาเลย
เอามันฝรั่งมาเฮ็ดเลย
ลองเบิ่งลองลองแบบนั้นลองเบิ่งเจ้าสิเป็นกินบ่เจ้าสิออกมารูปแบบใดพี่น้องเอ้ย ออกมารูปแบบใดก็น้องมุกกินคือเก่าหั่นแหละ
อือ
มันคือบ่จักแน่มันคือบ่แตกว่ะ
ออก โอ้ไผสิจักนำแต่เจ้าซองพ่อลูกของบดอยู่ห้านเพิ่นเบิด
มันบด โอ้แม่ มันเป็นมันบ่แตกว่ะ
แต่ข้อยเชื่อฝีมือเจ้าโลดนะ
อ๋อ
ออกมาสิเป็นตากินหรือบ่เป็นตากินน้องมุกก็ได้กิน
คือเก่า
คือเก่า โอ๊ย เป็นโทษลูกสาว
โอ้ต้องได้บด ใหญ่แล้วมันบ่ได้เปิด
ตอนใหญ่แล้วลูกไผเป็นผู้หนึ่งพ่อหรือลูกเป็นผู้หนึ่ง
พอแล้วแต่ลูกเป็นผู้ฝานน่ะ
แน่ น้องมุกก่อนสิเข้านอนน่ะเพิ่นว่า อ่าเฮาสิได้กินของดีมันต้องใช้เวลาว่ะเฮ็ดมื้อนี้ต้องมื้ออื่นจะได้กิน
มื้อก็ตอนแรกพุ่นแหล้วพี่น้อง ทำไมสิได้กินมื้ออื่นเช้าแล้วตอนแลงๆพุ่นใด
ฮะ
ตอนแลงๆเลย
เอาเฮ็ดแนวใดจะว่าตอนแลงจะได้กิน
เออมันต้องใช้เวลา
โอ้มันก็ใช้เวลาเกินไปโพด
โย ลองกันดู
ใช้เวลาเกินไป
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแต่ว่า
ฮะ
เฮ็ดลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เฮ็ดตามในคลิปตัวเองนั่นแหละ
แม่ว่าแป้งน้อยโพด
สุดแปลกเนาะ
อะ
เฮาสิ แม่นว่าซื้อสำเร็จรูปมาบ่บ่บ่ลองเอาแนวใหม่
อืม
บ่ต้องสำเร็จรูปสำเร็จรูปแต่ลองเฮ็ดเบิ่ง มันสิหลายเลย
อย่าตื่นเต้นแล้วก็อย่าดีใจ <laughs> ฝ่าย พี่ฝ่ายผู้แค่
อยู่นำเมมันต้องเป็นอันนี้
ฮะ
อยู่นำเมมันเป็นอันนี้
ว่าไหมเด้อ อยู่นำเมีย ต้องใส่สายชิ้นนะ
โอ้เฮอออกอีเด้นี่นะ
อ้าวเพื่อออกแค่นอนกับเขาไปนอนห้องแอร์มันก็ยังระยะเองมัน
โย่จักอันนี้
เออสิตั้งกล้องก่อนพี่น้องจักบาทเด้อ แม่งไงถือเอาอันนี้ นางเฝ้าพ่อปันเฮ็ดอันนี้ให้น้องมุก จักสิออกมาเป็นจังได
เออเบิ่งบัดกินอิ่มแล้วจัง
อ่า อ่ะ
ออกมาเป็นแบบใด
อ่า อืม แม่นางใหญ่ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าอาบน้ำแล้วเลยสิได้ใส่ชุดนอนเด้อพี่น้องเด้อ ด้วย <laughs> ลูกเสือโป๊กไปจักว่า อ่า ข่อยใส่ชุดนอนแล้วมานั่งเฝ้าผัวก่อน อืมอย่าว่าสั่นว่าสิ ซอยหยังเจ้าบ่ได้แล้วของข่อยบ่เป็น
เออจะเป็นอะไร
เอาคงจะว่าว่าเจ้าเคยเฮ็ดเนาะ
บ่เคย
มันบ่เคยคือกันบ่
แต่ว่าเขาเห็นเขาเห็นมักอึ
มันก็สิคือกัน
มักมักอึมา ปอกละหนึ่งหนึ่งเลย มาตีเข้ากับแป้ง ตีเข้ากับแป้งกันเนาะล่ะ มาปั้นปั้นเป็นเป้งเลย ไปแช่ตู้ แช่ตู้มาให้มันแข็งๆมันก็ฝานฝานแล้วตากแดด
อันนี้ก็สิตากอีกบ่นี่นะ
ตากแดดได้นี่
โอ้ยยามนี่มันสิเอาแดดมาใช้เขาจะตาก
อันนี้เขาต้องเอารสชาติอันนะ
จะ
รสชาติข้างนอกเค็มไหมบ่
ขนมอันนี้เนี่ยใส่บ่
เออใส่มันต้องได้ใส่แล้วมันต้อง
เอามาใส่เดี๋ยวนี้บ่
ใส่อย่างนี้แล้ว
<laughs>
เอาวงมาเลย ลองเฮ็ดเขาคิดว่ามันคล้ายๆคือกันที่อึเอา คันทอดน้ำมันฝรั่งนี่มันจะอมน้ำมัน
โอ้ยขนมจะสิเบิดไปได้นี่ พอ
อืม โอ้พอมันกินเป็นเลยสินะ
ใส่อีกเป็นหยัง
ใส่อีกได้ ใส่ใส่
เอา ใส่สองหัว เนาะ มีหน้าที่นางเลย
อืม
มาขอจับเธอ โอ้ทงมือไปอยู่ห่างเบิดคันใดทงมือเสียมือร้อยก็ร้อยก็ร้อยเอาเนาะ
อืมมือขันหมดแล้ว
ข่อยว่าซุกคือสิเข้มหมองนั่นแหละ จะเสื้อคนนี้
อืม
ไปอบใส่ไมโครเวฟได้บ่เนี่ย
ได้เลย แล้วก็กินแล้ว
จะลองอบเบิ่งบ่
กินแล้วแล้ว
อืม ลองหัวนี่เสียบไฟใส่ไมโครเวฟมา นี่ว่างนี่มันสีเข้มนี่เฮ็ดให้ขนมอ่ะ ไปไปนอนขอรถ
โอ้
ไปนะ แม่ว่ามันมันหมุนนะค่ะ
เอานอนเลย
บอกก็เมียนอน
ก็ไม่นอนมาเลย อืมไม่นอนไปดินนะ
ใหญ่แล้วก็ยังให้ กอมนอนอยู่
โผก่อน แต่ก่อนเมฆกอมโผนอน
ฮะ
ก็เมฆกอมโผนอน
เดี๋ยวนี้เด้
โผก็เมนอน
อืม
พอโผจบลอยไปดินเลย
อืมสิไปบ่ตะตุ้ย
เบิ่งมันรับอันนั้นเอาเจาะเจาะ
ก้อย ก็ย้อนปากซะมาแจ้นี่นี่แหละค่อยว่า
มันเมฆตื่นมาผมชุบไปใช่ด้วยวะโอ้ยเจ็บท้อง
อ่ะ อ่ะ แฟนที่เจ้าเนี่ยนะนะ
เอสเอสเลยเอสขนมเลย
เอ๊ะขนมให้น้องมุกไปโทษมันเด้มื้อเว้นนี่ว่าอยากซื้ออันนั้นเฟรนช์ฟรายมาให้ พอเพิ่นว่าบ่ซื้อข้อยมีแผนสิเฮ็ดให้ลูกว่าเอ้ามาซะมันถามหาเอ้ย
นะมันออกมาไปได้ ออกมาไปได้ลูกก็กินคือเก่าแล้วนะพัดเฮ็ดลองหมดกัน
คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมานั่งเบิ่งพ่อปันอันเฮ็ดขนมให้น้องมุกนี่แหละ นี่
เหนียวคักกันนะ
เออ โอ้ยพ่อใหญ่ตุ้ยข้อยหัวควันในคลิป <laughs> เนาะเนาะ
มีเฮ็ดมันก็หายสบายดีพี่น้อง
มีหมู่มาแต่วิระพี่น้องเอ้ย ใช้เห็นโทรศัพท์นี่แหละ มีหมู่มาแต่ไทยวิระมาซื้อรถใหม่ แล้วเขาไปเว้าเรื่องซื้อรถเดี๋ยวเขาก็มีแต่ว่าว่าคอยเว้าอ่ะ ข้อยก็ยอมนำเขา
อ่าแล้วเขาชื่อเพิ่น
เนาะ
บางดอก
ขอยว่าเรื่องข้อยมีขี้ดินหลายก็ว่าข้อยอ้าง
อืม
โทเขาบ่ได้ว่าว่าอ้างโอ๊ย คือให้คือมึงให้ผัวมึงมีเมียน้อยมึงคือโง่ตาย
บ่ดอกก็มีพักความภาคภูมิใจ
โอ้นี่มันคือความภาคภูมิใจ โอ้ยโอ้ยเออเออบังอัดไว้ก่อน ว่าเนาะก็แนวสิเตรียมนอนเลยเพราะว่าสิออกมาเฮ็ดขนมให้น้องมกว่าอ้าวก็เลยอะ ออกมานั่งเว้านัวหัวม่วนนำหมู่อีกเพราะว่าหมู่มาแต่วิลาเด้
โอ้ย
ว่าจะได้ปวดแขนเลย
ถุงมือแปะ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 อะไร
ถุงมือคอยไปป้าไว้อยู่ห่านมันเบิดมันพอ
มันบ่มี
เออ
มันเข้ากันดีตัว
อืม
มันแตะมันแล้วได้พี่น้อง
ตั้งหน้าตั้งตาเฮ็ดอีหลีอีหลอ
ให้ลูกสาว
อะ
ให้ลูกสาวลากิน
เอ้ย
ดีใจได้
ชาลาที่
อืม
อัน โทรศัพท์ก็ของพ่อก็บ่มีไฟบายมีแต่น้องมุกได้บาย
ดีใจยังไง
ดีใจจังไง
เอาป่ามีมาเลย
ฮะ
เอาอีปีนึงก่อนเหรอสองปีนึงก่อน
เออ
เขามี น้ำหมกมีนอนน้ำหมู
โอ้
<laughs> อะของถุงมืออยู่ในถุงมืออยู่ เฮ็ดอันนั้นผัดอยู่ในห้างพุ่นเบิด
พวกขี้ยานทำไม
ข้อยว่าเจ้าเฮ็ดใส่นี่นี่พอข้อยว่าแม่แม่ว่าถอกใส่ในถุงนี่แล้วพ่อก็ขลันขลันอยู่ในถุงนี่แล้วก็ เอาเบิดถุงนี่เข้าไปเลย
แล้วเขาก็ปาดนะ
อืม
งานปาด
โอ้ย
งั้นมันติดธงเดี๋ยวได้ก้อนนึง
อ่ะได้ก้อนหนึ่งพุ่นนะ
แต่ก่อนนึงเลย